สวัสดีครับ มารับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง มื้อเช้า โอ้ย อากาศแดดกำลังออก อากาศยามมื้อเช้าดีๆ นานๆ ออกมาเทื่อหนึ่ง เลียบคลองพี่น้อง มาซื้อกับข้าวนำ ซื้อกับข้าวด้วย ได้ปลาดุกนะครับ ได้ปลาดุก ได้หยังแหน่ ป่น
ป่นกบ
เออ ได้ปลาดุก ได้ป่น
ผัดกะเพรา แกงจืด
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาอีก มันมีบ่พี่น้อง มาเบิ่งปลา บ่ได้ซื้อหัวอาหารมาให้มันดอก มื้อนี้มาเบิ่งซื่อๆ มันมี มื้อหน้าต้องไปซื้อหัวอาหารมาให้มัน ปัดโธ่ ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง พุ้น พุ้น พุ้นล่ะ โอ้ จิบจับ จิบจับเลย
ปลาหลายมื้อนี้
ปาด บ่มีหยังให้เด้อบาดนี้
เออ บ่ได้เอาอันนั้นมา ขนมปัง
เอา บ่มีหยังให้เด้อ เอากินปลา เอากินหญ้าไป <laughs> หญ้ามันก็ยังกิน เออ หญ้าก็กินเรียบเลย
เพิ่นมาหลายหลายอ้วน
ฮะ
มาหลายหลายพุ้นน่ะ เพิ่นหิวอาหารเด้นี่ โอ้ย บ่ได้อันนี้มา
หญ้าก็บ่เหลือ พุ้น พุ้น
เออ
มีอยู่พี่น้องเอ้ย หญ้า <laughs> กินฮอดหญ้า ปลาขาวหางแดงไหม ปลาขาวหางแดง จิบจับ จิบจับอยู่ ปลาสวิงตักเนาะ เออ โอ้ย หัวอาหารก็บ่ได้เอามา มื้อหน้าเดี๋ยวสิเอามาเลี้ยง เอาหัวอาหารมาเลี้ยง หลายอยู่พี่น้อง บรรยากาศเลียบคลองเนาะ บรรยากาศดีๆ เนาะ ริมคลอง คลองประปานะครับ โอเคเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ให้นำแน่ครับ บ่ว่าจะเป็นทางไอ้เฟซบุ๊กนะครับ ลมหนาวบนยอดเขาเด้อครับเด้อ แล้วก็ทางเพจบ่าวสารมาแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม